ข้อ6เขาบอกว่าอะไรเซตของจำนวนจริง x ทั้งหมดที่สอดคล้องกับอสมการตัวนี้นะคือเซตในข้อไหน เสร็จแล้วเราก็หยิบตัวนี้มาดูเลยเราก็หยิบตัวนี้มาดู3กำลัง x ลบ2คูณอยู่กับ2ยกกำลัง x เนี่ย มากกว่า2กำลัง2เราก็จะเริ่มจากตัวอสมการเนี่ยที่เขาให้มาเนาะ เสร็จแล้ว อันนี้ต้องทบทวนสมบัติเลขยกกำลังสักนิดหนึ่ง สมบัติของเลขยกกำลังมันมีอยู่ว่าถ้าฐานเหมือนกัน คูณกันเนี่ย เราจะเอาเลขชี้กำลังไปบวกกันได้เลยเนื้อไหมคือเราสามารถควบรวมตัวนี้เป็นฐานเดียวปั๊บแล้วก็เอาเลขข้างบนมาบวกกันเนื้อไหมเราเอาเลขข้างบนบวกกันแล้วเหมือนยุบรวมเป็นฐานเดียวมันอารมณ์ประมาณนี้ได้เลยนะแล้วไหนๆก็พูดแล้วนะถ้ามันหารกันก็ไม่ต้องสืบถูกปะ ถ้ามันหารกันเนี่ย a ยกกำลัง n หารด้วย a ยกกำลัง n ก็น่าจะเป็นอะไรก็น่าจะเป็น a ยกกำลัง m ลบ n ถูกไหมอันนี้คือคุณสมบัตินี่พี่เขียนบวกโอเคตามนี้นะคือหลักการคือประมาณนี้เลยฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปรวมกันฐานเหมือนกันหารกันให้เอาลบกันนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะใช้ตัวนี้แหละช่วยในการทำ นะแต่ลักษณะการทำของเราอ่ะมันเหมือนกับแปลงตัวนี้ไปเป็นตัวนี้ ถูกไหมเวลาเขาสอนจากทางนี้ไปนี่ก็จริงแต่เวลาเขาให้เราทำเนี่ยนะเขาให้เราทำเนี่ยบางทีหลายๆเรื่องเลยนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะหลายๆเรื่องเนี่ยเขาจะดูว่าเฮ้ยเราแปลงกลับเป็นหรือเปล่าบางคนเฮ้ยเจออย่างเงี้ยคล่องเลย แต่พอให้แปลงกลับจริงๆอ่ะให้แปลงจากด้านหลังกลับมาจริงๆงงเขาให้ตัวหลังมางงไปยังไงต่อนะดังนั้นตัวเนี้ยบางทีเราต้องแปลงกลับนะเมื่อกี้พี่ลบข้างล่างไป นะดังนั้นตัวนี้ก็เหมือนกัน ของเราตัวเนี้ยทรงเนี้ยมันออกแบบนี้เลยถูกปะเราก็แปลงกลับได้ใช่ไหม จากข้อของเราเนี่ยใช่ปะ ดังนั้นตัวนี้พี่เขียนเป็นอะไร3ยกกำลัง x หารด้วย3ยกกำลัง2ได้ถูกปะ พอกำลังหารกันเราจะทำ เราก็จะยุบรวมเป็นอันเดียวแล้วก็เอาข้างบนลบข้างล่างแบบนั้นได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราแปลงกลับกันนะจากตรงนี้เป็นตรงนี้นะเนี่ยไม่งงนะ ลักษณะเดียวกันเลย เสร็จแล้ว พี่เปลี่ยนแค่ตัวนี้นะพี่เปลี่ยนแค่ตัวนี้ที่เหลือเหมือนเดิมหมดที่เหลือยังเหมือนเดิมทั้งหมดก็คูณกับ2ยกกำลัง x มากกว่า2กำลัง2เฮ้ยทำไม2กำลัง2พี่คิดไม่ได้เหรอมันได้4พี่ดูแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันอาจจะได้เอามารวมกันนะพี่ยังไม่คิดเลขเดี๋ยวค่อยคิดทีเดียว เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพี่จะโยนตัวนี้ขึ้นไปคูณตรงนี้มันหารอยู่พี่ก็ย้ายขึ้นไปคูณ ใช่ไหมพี่ก็ย้ายขึ้นไปคูณ ย้ายขึ้นไปคูณฝั่งโน้นได้ใช่ไหมตัวนี้หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณได้ก็ย้ายขึ้นไปคูณเลย ตัวนี้ก็หายไป เพราะฉะนั้นตัวนี้3กำลัง x คูณกับ2กำลัง x นะมากกว่าเท่ากับ2กำลัง x คูณกับ3เอ้ย2กำลัง2คูณกับ3กำลัง2น้องไปดูตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เลขชี้กำลังเนี่ยกระจายในคูณกับหารได้ แต่กระจายในบวกกับลบไม่ได้นะระวังอย่าสับสนนะสมมติพี่มี a r คูณกับ b ยกกำลัง n พี่สามารถกระจายตัวนี้เข้าไปชนได้ทั้งคู่เลยเนี่ยเข้าไปเจอทั้งคู่นะ ดังนั้นตัวนี้มันจะกลายเป็น a ยกกำลัง n คูณกับ b ยกกำลัง n ในขณะเดียวกันหารก็ได้ด้วย a ยกกำลัง n เอ้ยโทษ a หาร b ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยมันก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง n หารด้วย b ยกกำลัง n โอเคนะแต่สูตรนี้ไม่มีนะหลายๆคนชอบหาว่า ครูคณิตหนูสอนมาบ้างพี่สอนมาบ้างนะ ตัวนี้ระวังนะ a ยกกำลัง n บวกถ้ามันเป็นบวกหรือลบเนี่ยจะเป็นบวกก็ช่างจะเป็นลบก็ช่างเนี่ยไม่สามารถกระจายเข้าไปแบบนี้ได้นะ เราต้องไปใช้สูตรกระจายกำลังสองสมบูรณ์กำลังสามกำลังสามสมบูรณ์อะไรก็ว่าไปนะคือเราจะต้องไปกระจายตามสูตรไม่สามารถกระจายเข้าไปอย่างนี้ได้ผิดนะถ้าเป็นบวกกับลบเนี่ยไม่ได้เลยนะห้ามกระจายแบบนี้ได้เฉพาะคูณกับหารเท่านั้นนะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยสังเกตนะข้อของเราอ่ะมันไม่ได้ให้แปลงตัวนี้เป็นตัวนี้เฮ้ย n หาย มันไม่ได้ให้แปลงจากตัวนี้เป็นตัวนี้แต่มันให้แปลงจากขวากลับมาซ้ายอีกแล้วถูกปะ ดังนั้นตัวนี้ถ้ามันมีกำลัง x กำลัง x ทั้งคู่อ่ะพี่สามารถเหมือนกันดึง n ออกไปอยู่ข้างนอกอ่ะเนี่ยดึงออกไปอยู่ข้างนอกให้เหลือตัวเดียวแล้วจับข้างในคูณกันก่อนก็ได้ถูกปะเนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นตัวซ้าย ดังนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันนะเหมือนพี่กระจาย x เข้าไปได้พี่ก็ต้องดึงออกไปได้อ่ะ นะพี่ก็สามารถดึงตัวนี้ออกไปได้แต่พอพี่กระจายเข้าไปมันได้เหมือนเดิมเลยถ้าเรากระจายเข้าไปมันจะกลับไปเป็นบรรทัดหมดเลย เสร็จแล้วมากกว่า ข้างฝั่งขวาดึงออกเหมือนเดิม ดึงออกเหมือนเดิม ก็จะเป็น2คูณกับ3ยกกำลัง2ถูกไหมมันเป็นเลขชี้กำลังแบบนี้ดึงออกได้หมดไม่ว่ามันจะเป็น x เป็น2เป็นอะไรแต่ต้องเหมือนกันนะต้องเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคนละเลขแล้วไปดึงออกไม่ได้นะสมมติว่าเป็น3กำลัง2คูณกับ3กำลัง5อย่างนี้ไปดึงออกไม่ได้นะนึกออกปะ โทษผิดเป็น4กำลัง5อย่างเงี้ยนะอย่างนี้ไปดึง2กับ5ออกมันดึงไม่ได้ต้องเป็นเลขเดียวกันนะย้ำอีกทีต้องเป็นเลขเดียวกันเพราะกระจายเข้าไปมันเป็นเลขเดียวกันเนาะดังนั้นตัวนี้ต้องดูเอ้ยมันเป็น x เหมือนกันอย่างเงี้ยดึงออกได้ อ่ะเสร็จแล้ว ตอนนี้3คูณ2ได้อะไรได้6กำลัง x มากกว่า2คูณ3ก็ได้6กำลัง2สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้ ฐานมันเหมือนกันแล้ว อันนี้พี่ลืมพูดไปนิดนึง หลักการแก้อสมการหรือสมการก็ตามที่มันเป็น ฟังก์ชัน expo นะไม่อยากใช้คำนี้เลยแต่มันก็จำเป็นต้องใช้เพราะมันใช่จริงๆอะนะเขาอาจจะอ้างคณิตพื้นไม่ได้เรียนหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆตัวนี้มันก็คือ expo อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ หลักการแก้ก็คือว่าเราจะพยายามทำฐานให้มันเท่ากัน โอเคไหมนึกออกไหมถ้าตัวนี้เป็น2เราก็จะพยายามทำให้มันเป็น2นึกออกไหมสมมติเนี่ยฝั่งอีกฝั่งก็ทำให้มันเป็น2ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายไหนก็ตามนะอาจจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับอาจจะเป็นเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับน้อยกว่ามากกว่า มากน้อยกว่าเท่ากับอะไรก็ตามเราจะพยายามทำฐานให้มันเท่ากันเสมอโอเคไหมโดยที่ข้างบนเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ดาวสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ ใช่ไหมและต้องไม่มีอะไรเกะกะนะคำว่าไม่มีอะไรเกะกะคือไม่มาบวก2อยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มา บวก5ถ้ามันมีเราก็ต้องหาพยายามหาวิธีที่จะกำจัดมันไปเนาะคือจะต้องไม่มีอะไรก่อกวนอยู่ข้างหน้าคือต้องเป็นฐานเหมือนกันชนกันเป๊ะๆอย่างนี้เลยนะแล้วเราก็จะใช้การสรุปได้เลยสมมุติว่าถ้ามันเป็นเท่ากับไม่มีปัญหาถ้าสมมุติน้องทำออกมาแบบนี้ได้เสร็จปุ๊บน้องสามารถสรุปได้เลยว่าเฮ้ยดาวเท่ากับสี่เหลี่ยมในกรณีที่มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับน้องสรุปได้เลย นะ ทีนี้ถ้ามันเป็นอสมการ มันมีประเด็นนิดนึง ถ้ามันเป็นอสมการนะ อันนี้พี่ทวนให้เลยนะ ถ้ามันเป็นอสมการน้องจะต้องดูตัวฐานมันนิดนึง จะต้องดูเลขตรงฐานมันนิดนึงคือสรุปได้เหมือนเดิมแหละแต่ดูฐานนิดนึงมันจะมี2กรณี คือฐาน มากกว่า1กับฐาน อยู่ระหว่าง1ถึง0นะคำว่าฐานก็คือตัวเลขฐานนะเลขฐานของเลขยกกำลังคือเลขที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะเนี่ยคือเลข2ของเราในที่เนี้ยเราต้องเช็คว่ามันเข้ากรณี ไหนเนี่ยมันจะมีแค่2กรณีนี่แหละคือกรณีที่1กรณีที่2อ้าวพี่มันไม่มีติดลบเหรอ คำตอบคือถ้าเป็นเรื่องนี้นะเขาไม่เอาเลขติดลบมาใช้เพราะมันผิดนิยามมันเป็นข้อตกลงกันแต่แรกอยู่แล้วว่าถ้าจะพูดเรื่อง expo ย้ำว่าเฉพาะเรื่องนี้นะหมายถึงว่าถ้าเขาจะถามโจทย์ของน้องเรื่องนี้นะเขาจะเอาฐานที่มันไม่เป็นเลขติดลบอยู่แล้ว โอเคไหมดังนั้นไม่ต้องกลัวเอ้ยพี่ไปเจอลบ5ทำไงไม่มีนะถ้าเป็นเรื่อง expo มันเป็นข้อตกลงกันแต่แรกอยู่แล้วฐานเป็น0เป็นไงอะพี่นะฐานเป็น0ฐานเป็น1เขาจะไม่เอาเลขพวกนี้มาใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันผิดนิยามนะนิยามของ ฟังก์ชัน expo คือฐานมันจะต้องไม่ติดลบไม่เป็น0ไม่เป็น1นะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เอาเลขพวกนี้มาเล่นกับเราอยู่แล้วนะดังนั้นมันจะอยู่ในกรณีที่1หรือ2วิธีสังเกตก็คืออะไรเลขมากกว่า1น้องรู้จักอยู่แล้วถูกป่ะเลขที่มันมากกว่า1 1.2 ก็มากกว่า1ถูกไหม 1.5 ก็มากกว่า1ใช่ไหมสังเกตง่ายอยู่แล้วนะทีนี้ระหว่าง0กับ1มันจะมีแค่2รูปแบบเท่านั้นแหละนะ คือเป็น 0.xx ถ้ามาเป็นทศนิยม นะถ้ามาเป็นเศษส่วนมันคือเลขที่เศษน้อยกว่าส่วนอะในข้างบนอะน้อยกว่าเลขข้างล่างอะ คือสังเกตง่ายๆว่าสี่เหลี่ยมมันจะน้อยกว่าสามเหลี่ยมเลขข้างบนจะน้อยกว่าเลขข้างล่างเช่น2ส่วน3 48ส่วน49ใช่ไหม37ส่วน100อย่างเงี้ยนะพวกนี้จะเป็นเลขที่น้อยกว่า1ทั้งหมดแต่ถ้ามันเป็นเศษส่วนที่ข้างบนเยอะกว่าข้างล่างมันจะเข้ากรณีบนถูกปะมันจะเข้ากรณีบนนะถ้าสมมติว่าเป็นเลขที่มันข้างบนเยอะกว่าข้างล่างอ่ะ5ส่วน4อย่างเงี้ยมัน1กว่าๆใช่ปะมันจะเข้ากรณีข้างบนนะเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้พี่ไม่จำเป็นต้องบอกนะแต่ถือว่าเป็นทริคแล้วกันนะสำหรับคนที่อาจจะมองแล้วไม่ออกในทันทีเนาะแต่ถ้าน้องทำเลขมันมานานพอสมควรฝึกโจทย์มาเยอะพอน้องมองออกอยู่แล้วนะว่าตัวไหนมากกว่า1ตัวไหนอยู่ระหว่าง0ถึง1อ้าวพี่แยก2กรณีแบบนี้ทำไมพี่กำลังจะบอกแล้วว่าที่ต้องแยกเป็น2กรณีอย่างเงี้ยเพราะข้อสรุปสุดท้ายของเราอะ มันจะอิงตามนี้ถ้าเป็นกรณีที่1น้องใช้เครื่องหมายเดิมได้ อันนี้คือหมายถึงพูดถึงทั้งสี่เครื่องหมายนี้เลยนะ ทั้ง4เครื่องหมายนี้เลยนะ ถ้ามันตกกรณีที่1น้องใช้ตัวเดิมใช้อันเดิมเลย อย่างเช่นตอนนี้เราดูข้อของเรามันเป็นเลข2มันตกกรณีที่1ถูกไหมมันฐานมันมากกว่า1อ่ะดังนั้นพี่ใช้เครื่องหมายเดิมได้เลยสรุปด้วยเครื่องหมายเดิมตามนี้ได้เลยแล้วน้องก็ยกอันนี้ไปอ้างอิงในบรรทัดถัดไปได้เลย โอเคไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานของมัน น้อยกว่า1นะอยู่ระหว่าง0ถึง1เช่นสมมุติว่าอันนี้พี่ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะเป็น1ส่วน2ยกกำลังดาว คำว่าดาวนี่มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันจะยุบยับยุบยับบางทีอาจจะเป็น 2x บวก1หรืออะไรก็ตามแล้วแต่เลยนะตามลำบากเลยตามโจทย์เข้ามาเลยนึกออกปะคือมันจะเป็นอะไรก็ได้ให้เรารู้กันพี่แทนเป็นดาว นะแล้วสมมุติว่าเป็นเครื่องหมายเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายนี้บ้าง น้อยกว่าเราทำจัดรูปให้มันเหมือนกันเรียบร้อยแล้วฐานเหมือนกันเรียบร้อยแล้วแล้วฝั่งนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เข้าเงื่อนไขที่2ถูกปะ ใช่ไหมเพราะว่า1ส่วน2เป็นยังไงอยู่ระหว่าง0ถึง1ถูกปะมันเป็นเลขที่น้อยกว่า1ดังนั้นตัวนี้เขาบอกให้เรากลับเครื่องหมายด้วย เพราะฉะนั้นน้องเจอตัวนี้น้องต้องกลับเครื่องหมายถ้ามันเป็นอสมการนะอันนี้ย้ำว่าในกรณีที่มันเป็นอสมการพวกนี้นะคำว่ากลับเครื่องหมายก็รู้อยู่แล้วเนาะมันคือกลับด้านนะแต่อย่าไปเปลี่ยนตัวเขานะตัวนี้เป็นไม่มีเท่ากับเราก็ต้องใช้ตัวเดิมนึกออกปะถ้าสมมติตัวนี้มันมีเท่ากับอยู่เราก็แค่กลับด้านมันหน้าที่ของเราแค่กลับด้านกันไม่ต้องไปเปลี่ยนอันมันนะดังนั้นตัวนี้ หน้าที่ของเราแค่กลับซ้ายกลับขวาแค่นั้นเองนะเมื่อกี้จากของพี่พี่บอกว่าเป็นตัวไหนเป็นตัวนี้ถูกปะเราเอ้ยมัน1ส่วน2นี่หว่าเข้ากรณีที่2เวลาสรุปต้องสรุปแบบกลับเครื่องหมายนะเพราะฉะนั้นเราจะยกบรรทัดนี้ไปอ้างอิงและไปทำต่อไป อันนี้คือทบทวนให้นะเป็นของอสมการนะโอว่าจะทวนเล็กๆน้อยๆกลายเป็นทวนชุดใหญ่ให้เลยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ จบไปเรามีความรู้พอที่จะมาทำตรงนี้แล้วจริงๆตัวนี้ฐานมันเป็น6อยู่แล้วเนาะจริงๆก็ใช้เครื่องหมายเดิมได้เลยถูกปะว่าฐานเป็น6มันมากกว่า1อยู่แล้วแต่พี่พูดเผื่อว่าเดี๋ยวเราอาจจะไปเจอปีอื่นหรือบางข้อทำข้อสอบเก่าบางข้อช่วยดูฐานให้พี่ด้วยช่วยดูตัวนี้ให้พี่ด้วยนะก่อนจะสรุปถ้ามันเป็นเท่ากับไม่มีปัญหาน้องสรุปได้เลยนะน้องสรุปว่าเท่ากับได้เลยไม่ต้องไปพิจารณาฐานอะไรทั้งนั้นแต่เนื่องจากตอนนี้มันเป็นเครื่องหมายอสมการช่วยดูนิดหนึ่งด้วยนะช่วยดูนิดหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้6ใช้เครื่องหมายเดิมได้ถูกไหมเพราะมันมากกว่า1แปลว่าพี่จะเอาตัวนี้ไปเป็นข้อสรุปของเราเลยดังนั้นตัวนี้ x ต้องเป็นยังไงมากกว่า2จบแล้วนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มากกว่า2เราก็ไปดูช้อยที่ถูกตัดแน่ๆละนี่ นี่ นี่ถูกไหม ใช่ไหมถูกตัดออกเรียบร้อยแน่นอนแล้วนะทีนี้เราไปดูมากกว่า2เนี่ยโดย common sense อันนี้มันมีประเด็นนิดนึงก็คือว่าเรื่องนี้บางทีมันเป็นดราม่าว่าเฮ้ยในคณิตพื้นน่ะเขาไม่ได้สอนเรื่องนี้ ถูกไหมเขาไม่ได้สอนเรื่องการเขียนช่วงแบบนี้นะแต่มันก็โดย common sense เนาะโดย common sense ว่าเฮ้ยมันมากกว่า2อ่ะนะเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเส้นจำนวนอ่ะเส้นจำนวนเนี้ย ถ้าพี่เขียนเส้นจำนวนแล้ว2อยู่ตรงเนี้ย มันเลือกไปได้2ทางถูกไหมคำว่ามากกว่า2มันต้องไปทางไหนมันต้องไปทางขวาอยู่แล้ว ถูกไหมถ้ามันมากกว่า2อ่ะสมมติ x มากกว่า2มันจะไปทางซ้ายได้ไหมไม่ได้นะ x มากกว่า2เป็นอะไรเป็น3นะเป็น4นะเป็น 3.8 อย่างเงี้ยคือมันต้องไปอยู่มันต้องอยู่ทางด้านขวาอยู่แล้วเนี่ย3มันต้องอยู่ตรงนี้4ต้องอยู่ตรงนี้3.8 ก็อยู่ราวๆเนี้ยนึกออกไหมคือมันต้องอยู่ทางด้านขวาอยู่นี้อยู่แล้วนะดังนั้น x มากกว่า2คืออะไรก็ได้อะขอให้มันมากกว่า2นะดังนั้นตัวนี้มันก็คือไปทางโซนเนี้ยนะใช้ได้หมดเลย2ใช้ไม่ได้นะถูกไหม2ใช้ไม่ได้ก็เป็นตกนะเนี่ยมันต้องไปทางด้านขวาดังนั้นโดย common sense ถ้าไปด้านขวาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันก็ต้องเป็นอะไรเป็น infinity ถูกปะ ลบ infinity ควรจะอยู่ไหนควรจะอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมมันจะไปลบ infinity ก็ต่อเมื่ออะไรต่อเมื่อมันน้อยกว่าถ้ามันสมมติว่าข้อนี้เป็น x น้อยกว่า2อ่ะ ถ้าสมมติว่าตอบตัวเนี้ยใช่ไหมมันก็จะไปทางด้านซ้ายใช่ไหมมันก็จะไปทางด้านลบ infinity นะแต่ตัวเนี้ยมันไปทางด้านขวาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นโดย common sense ต่อให้ไม่ได้เรียนมาก็น่าจะพอตอบได้ว่ามันต้องตอบข้อ3แน่นอนนะ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ3อ่ะประมาณนี้นะ